ตามไปดูเลยค่ะ คนหูหนวกสั่งอาหารอย่างไร กินข้าว ใช้ขยุ้มมือหยิบอาหารเข้าปากแล้วดีดนิ้วก้อยเป็นเมล็ดข้าว ข้าวผัด ทำท่าข้าวแล้วทำท่าผัด ข้าวไข่เจียว ทำท่าข้าวแล้วทำท่าเตาะไข่เจียว ข้าวไข่ดาว ใช้นิ้วหัวแม่มือดีดนิ้วก้อย แล้วทำท่าเตาะไข่เป็นไข่ดาว วางบนจาน ข้าวมันไก่ ทำท่าข้าว ทำท่าขยับไปนิ้วเป็นน้ำมันแล้วทำท่าไก่ ข้าวหมูแดง ทำท่าข้าว ทำท่าหมู แล้วใช้นิ้วชี้ป้ายปากเป็นสีแดง ก๋วยเตี๋ยว ทำท่าตะเกียบ ขยับก๋วยเตี๋ยวเข้าปาก ก๋วยเตี๋ยวราดหน้า ทำท่าก๋วยเตี๋ยว ทำท่าเส้นใหญ่ แล้วทำท่าน้ำเหนียวเหนียว ก๋วยเตี๋ยวน้ำ ทำท่าก๋วยเตี๋ยว แล้วทำท่าน้ำ ใช้นอหนูแนบที่แก้ม ก๋วยเตี๋ยวแห้ง ทำท่าก๋วยเตี๋ยว งอนิ้วชี้ เลื่อนใต้คาง